ว้าว วันนี้เพื่อนถามนะครับว่าเอ็งซื้อมือถือใหม่มาอีกแล้วใช่ไหม ตอบไปเลยครับว่าไม่ใช่ครับ เครื่องเดิมนะครับผม แค่เปลี่ยนฝาหลังใหม่ ครับมาดูแผลก่อนเปลี่ยนนะครับ ก็จะมีรอยจุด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 นะครับ ที่ฝาหลังนะครับ แล้วก็จะมีรอยถลอกข้างบนนะครับ สวยไหมครับ ดูกันชัดๆเลยนะครับ ก่อนเปลี่ยน ส่วนด้านหน้าไม่เป็นไรครับ จอแท้ยังสวยๆอยู่ เราต้องวิเคราะห์ก่อนนะครับว่าเรามีรอยตกหรือเปล่านะครับ ตามขอบเครื่อง ถ้ามีรอยตกเราต้องเปลี่ยนทั้งบอดี้เลยนะครับ แต่เครื่องนี้ขอบยังสวยอยู่ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนบอดี้นะครับ เปลี่ยนเฉพาะฝาง่ายๆก่อนนะครับครับ เรามาดูขั้นตอนการเปลี่ยนเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ ต้องถอดฝาหลังเก่าออกก่อนนะครับ พอเราเป่าอุ่นๆเสร็จนะครับ เราก็ใช้ใบมีดโกนนะครับ หรือว่าจะเป็นแผ่นพลาสติกก็ได้นะครับ จิกตรงขอบมันนะครับ แล้วก็ใช้แผ่นพลาสติกนะครับ ลูดไปเลยนะครับ แผ่นพลาสติกบางๆนะครับ คือฝาหลังมันเสียแล้วไม่ต้องเสียดายนะครับ รุ่นนี้ไม่มีแพรสแกนนิ้วนะครับ ลูดได้เลยครับ อ่า ตรงไหนที่มันดึงไม่ออกก็เป่าให้มันอุ่นๆนะครับ ใช้ไดร์เป่าผมก็ได้นะครับ เพราะว่าฝาหลังตัวนี้คือเราจะเปลี่ยนทิ้งอยู่แล้วนะครับ เนื่องจากเครื่องนี้เคยแกะมาแล้วนะครับ ก็จะแกะง่ายนิดนึง ครับ มาดูอะไรที่เราสั่งมานะครับ สามารถสั่งจาก Lazada Shopee ได้นะครับ ว้าว อันนี้ดันมีรูสแกนนิ้วทำไงต่อครับ เรามาดูก่อนนะครับว่าตรงขอบเรานี่ต้องการเปลี่ยนไหม ถ้าเปลี่ยนก็ขันสกรูเอาตัวใหม่ใส่ได้เลยนะครับ เพราะมีลายสัญญาณวางอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็คือการเอากาวเก่าออกนะครับ เอากาวเก่าออกก่อนให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวปิดฝาหลังไปมันจะไม่เรียบนะครับ ปั่นปั่นปั่นออกนะครับ ถ้าไม่มีของปั่นก็คือใช้ค่อยๆถูถูถูออกนะครับ ใช้มือถูออกใช้ผ้าเช็ดออกนะครับ ส่วนอะไรที่ให้มานะครับ ก็จะมีเลนกล้องนะครับ มีเลนนอกกล้อง มีขอบมีฝาหลังมาให้นะครับ ส่วนไอ้เครื่องนี้กล้องยังไม่แตกนะครับ ยังสวยๆอยู่ ก็จะไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับ เอาง่ายๆก่อน อ่า พอเสร็จแล้วก็วางอะไหล่ลงดูก่อนครับ ไม่เป็นไรครับ แค่มีลายสแกนนิ้วมือ แต่มันสแกนนิ้วไม่ได้นะครับ เพราะว่าสเปคเครื่องสแกนนิ้วไม่ได้ คือใส่ให้สวยแค่นั้นแหละครับ พอดีอะไหล่มันไม่มีนะครับ ต้องใช้ตัวนี้แทน ต่อมาคือเราจะมาวางกาวสองหน้านะครับ ตัวนี้จะติดกาวเลยไม่ได้นะครับ เพราะว่าสีดำเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเห็น ถ้าสีขาวจะเห็นคราบกาวเลยนะครับ มันจะทะลุฝาหลังออกมา ต้องใช้กาวสองหน้านะครับ ใช้กาวสองหน้าบางๆ วางไปตามขอบนะครับ ครับพอวางกาวสองหน้าเสร็จเราต้องตัดริมออกให้สวยนะครับถ้าเราติดเข้าไปพลาสติกหรือว่าเศษกาวจะโผล่ออกมาจะไม่สวยนะครับ อันนี้ก็ลองวางดูก่อนนะครับว่าติดอะไรอยู่ไหม ถ้ามันไม่เรียบแสดงว่ามันต้องมีเศษ กาวเก่าแน่นอนนะครับพอเสร็จแล้วก็แกะเทปออกนะครับ ครับพอติดกาวสองหน้าเสร็จนะครับก็เตรียมที่จะวางฝาหลังใหม่ลงไปเลยนะครับ วางลงไปเลยครับแล้วก็รีดรีดรีดให้แน่นนะครับตามรอยที่เราวางกาวเข้าไป แค่นี้นะครับเสร็จแล้วครับ ต่อมาคือทำความสะอาดนะครับเรามาดูกันนะครับว่า พอเสร็จแล้วมันจะสวยแค่ไหนนะครับ ครับมาเปรียบเทียบดูระหว่างฝาหลังเก่ากับฝาหลังใหม่นะครับเป็นยังไงบ้าง ได้รูสแกนนิ้วหลอกมาอีกรูนึงนะครับไม่เป็นไรครับเพิ่มความสวยงามขึ้นมาอีกนิดนึงเพราะว่าอะไรมันไม่มี เป็นไงครับเหมือนได้มือถือใหม่เลย สามารถเปลี่ยนเองที่บ้านได้นะครับไม่ยากครับรุ่นนี้ ขอบคุณที่รับชมนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ